สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับออกไปไหนไม่ได้เลยครับวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้ายันเย็นในตอนนี้ก็ยังปล่อยๆมาอยู่แต่บางช่วงนี่หนักหนาเอาการเหมือนกันนะนะครับสงสัยพยากรณ์จะหลอกผมแล้วมั้งบอกว่าฝนมันจะหายไปแล้วทำไมมันยังไม่หายเลยนะก็ลมหนาวมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังมีฝนอยู่ตลอดนะครับอากาศแบบนี้ก็คงจะเรียกว่าชวนให้ร่างกายไม่สบายยังไงหรือเปล่าก็ดูแลตัวเองกันให้ดีเป็นห่วงเป็นใยทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขันกลับมาแล้วนะครับสำหรับ MotoGP ที่ลอมบอกนะครับอินโดนีเซียนักแข่งหลายคนก็ไป standby รอตั้งแต่เรียกว่า 3-4 วันก่อนบางคนอาจจะไปเดินทางไปเที่ยวไปอะไรต่างๆรอไว้นะฮะเพราะว่า <coughs> ที่ท่องเที่ยวนะครับทิวทัศน์วิวความเป็นธรรมชาติในเกาะลอมบอกในมันนาริกาเนี่ยมันก็สวยนะครับนักแข่งหลายคนก็ติดอกติดใจกันว่าอย่างนั้น ทุกคนครับวันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราวของ Team Order นะครับมาเล่าอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าเพราะว่า Jorge Martin ซึ่งเป็นนักแข่งที่ร้อนแรงมากๆในตอนนี้หลายคนก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นะครับให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ย Martin ก็เป็นคนออกมาเปิดประเด็นตรงนี้นะครับเรื่องของ Team Order ว่าเขานะครับปฏิเสธนะครับเขาต่อให้จะมีใคร มาออเดอร์มาบอกมาออกคำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ฟัง เพราะเขาคิดว่านะครับ มันต้องสู้กันด้วยฝีมือจริงๆนะครับด้วยความ ยุติธรรมจริงๆ เขาก็ย้อนให้ฟังนะฮะว่าปีที่แล้วเราได้เห็นนะครับว่าเอเนียบาสเตียนินี่เนี่ยก็ต่อสู้กับ Pecco ถ้าใครยังจำได้ใช่ไหมว่าหลายสนามเนี่ยเอเนียทำให้ผู้บริหารเนี่ยเครียดเลยนะฮะก็คือไม่ยอมกันนะไม่ยอมตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันครับเอเนียนั้นอยู่ในเกรซินี่ ในขณะที่ Pecco ก็อยู่ทีมโรงงาน คือใส่กันสู้กันอย่างมันเร้าใจกันเลยเขาบอกว่า Martin นะบอกว่าเนี่ยปีที่แล้วก็คือเอเนียยังทำได้เลยฮะปีนี้เขาก็ต้องทำได้ แล้วในตอนนี้ก็คือส่วนต่างแค่3แต้มมันเป็น3แต้มที่บีบหัวใจนะครับแฟนๆของ Pecco เพราะว่า จากเกือบ60แต้มนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่สนาม Martin ก็ไล่เข้ามาจนเกือบจะทันแล้วตอนนี้ก็เรียกว่า ความสดนี่มีนะฮะถ้าเป็นมวยก็คงจะประมาณว่า3ไฟต์หลังชนะน็อกตลอดอะไรอย่างนี้ไงความมั่นใจกำลังมาเลยทำให้ เก้าอี้บนหัวแถวตอนนี้มันเริ่มที่จะสั่นเริ่มที่จะหนาวเหลือเกินนะ แต่นะครับ Team Order ในที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกประหลาดใจว่าเอ้านะครับพี่ปุ้ยครับแล้วอยู่ Ducati เหมือนกันแล้วก็จะ Team Order ไปเพื่ออะไรล่ะ ก็คือถ้ามอง Team Order เนี่ย อาจจะมีบางท่านที่คิดไปแค่มุมนี้ว่า โอเคยามาฮ่าออเดอร์กันเพื่อที่จะแข่งกับ Honda เพื่อที่จะแข่งกับ Ducati อยู่ยามาฮ่าด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันดิให้ยามาฮ่าคนที่พร้อมที่สุดเนี่ยเป็นแชมป์โลกหรือแม้กระทั่ง Ducati กันเองเนี่ยก็ต้องถ้าต่อสู้ถ้าคู่แข่งคนสำคัญก็คือ Honda คือยามาฮ่าเนี่ยก็ต้องกันก็ต้องหาวิธีไหนก็ได้นะครับที่มันเนียนๆเนี่ยอย่างเงี้ยนั่นก็คือ Team Order ที่เราเข้าใจกัน แต่ออเดอร์ในที่นี้มันจะเป็นออเดอร์ในความแตกต่างกันออกไปอีกนะครับมันจะเป็นคำสั่งที่มาจากผู้บริหารว่า <coughs> ทีมโรงงานก็จะเป็นทีมที่อาจจะพูดภาษาชาวบ้านนะคือทีมที่หน้าใหญ่กว่า นะฮะ ทีมหน้าใหญ่อย่างนั้นจะเสียหน้าไหมล่ะอะไรอย่างนี้ไงอาจจะมองมุมนี้ในส่วนหนึ่ง นะครับดังนั้นนะครับเราก็เลยมองว่า team order ที่ว่ามาเนี่ยมันจะมาในรูปแบบอย่างอื่นที่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นออเดอร์เหมือนกับที่ผ่านๆมาที่พวกเราจะได้เข้าใจอะไรกันใช่ไหมล่ะ ถ้าถามนะครับว่าในอดีตเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันตังหงิดหูเหลือเกินนะครับรู้สึกว่ามันอยากจะระบายอยากจะอะไรกับผมเหลือเกินเนี่ยถ้าจะไม่แกล้งลืมเนี่ยนะฮะมันก็มีกันอยู่หลายกรณีผมทวนความจำให้นะครับแต่จะไม่ได้พูดเยอะนะคือพูดแค่เป็นเหตุการณ์ไปแล้วให้ทุกท่านไปคิดเองถ้ายังไม่แกล้งลืมผมว่ามันจำกันได้หมดแหละ ทุกคนจำ mapping 8ได้ไหมฮะสมัยที่ลอเรนโซกับโดวิโซโซนะฮะ นั่นก็คือรอบหนึ่งจ๋าๆชัดเจน แม้กระทั่งตัว Martin เองทุกคน จำได้ไหมว่าครั้งหนึ่ง Martin เนี่ยนะครับอยู่ๆก็หลงรอบการแข่งขัน คือนักแข่งระดับนี้จะหลงรอบไหมฮะ ถ้าเป็นเพื่อนๆหลงไหมอาจจะเอาตามจริงผมว่า มันยากอยู่เหมือนกันนะอยู่ๆก็อ้าวหลงรอบแล้วทีนี้หลงก็ทำไง ก็คือลัดสนามไปเลยลัดไปแล้วก็คือช้าไปเอาง่ายๆว่า จะล้มมันก็กระไรอยู่ จะอยู่ๆขับไปแล้วล้มแบบในอดีตที่ผ่านมาก็กระไรอยู่ ก็เลยหลงรอบเลยมันเลยดีกว่า นะฮะ แล้วก็อยู่ๆแจ็คมิลเลอร์ทำไมบานออกไปอยู่ๆหลุดออกไปมันหลายครั้งหลายคราวอะไรเงี้ย คือตัว Martin เองเนี่ยเขาบอกครับว่า ปีก่อนๆนั้นมันมีซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ผมว่ามานี่แหละจริงๆแต่การเป็นนักแข่งก็จะไปพูดว่าเหมือนผมพูดไม่ได้ ก็จะไปบอกว่า รอบนั้นผมไปลัดสนามมาที่อเมริกาคุณจำได้ไหมล่ะลอเรนโซยังไงคุณจำได้ไหมเนี่ยมันพูดไม่ได้ใช่ไหมแต่เขาก็แค่บอกว่าปีก่อนๆมันมีคุณก็เห็นนะมันมีแต่ปีนี้ยังไม่มีนะ ใช่ไหมปีนี้มียังไม่มีฮะปีนี้ยังไม่มีแต่จะมีไหมล่ะผมก็ไม่ทราบผมก็ไม่รู้หรอก นะผมก็ไม่รู้คืออย่ามาถามผมว่าให้ผมไปฟันธงนะครับว่าควรจะมีหรือควรจะไม่มี หรือจะให้ผมไปฟันธงว่ามันดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าทุกคนก็รู้อยู่เต็มอกนะครับว่า มันเป็นยังไงบางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยฮะดังนั้นก็คือ เราไม่ควรที่จะมายัดเยียดอะไรให้กันหรอกที่ผมบอกว่ามันมีก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าแกล้งลืมก็จะบอกว่าไม่มีนะฮะไม่มีหรอกนั่นคือแกล้งลืมแต่ถ้าเพิ่งดูผมก็จะไม่ว่าไม่ถือสาว่าความอะไรถ้าเพิ่งหัดดูสัก ไม่กี่สนามหรือว่าดูมาสักปีนึงอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ว่าอะไรแต่พวกที่ดู5ปี6ปีขึ้นไปเนี่ยอันนั้นก็คือรู้อยู่เต็มอกว่ามันมีถูกไหมฮะแต่นะครับในตอนนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะเป็นห่วง Martin นะ อาจจะเป็นห่วง Martin นะครับว่าเขาจะโดน team order ไหมมันอาจจะเป็นไม่ใช่ออเดอร์ที่มาลักษณะนี้นะฮะอย่าง Martin ก็ย้อนให้ฟังนะครับว่าในเมื่อก่อนนี่ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าเขาอาจจะพูดเยอะไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าก็คือ อย่าพยายามไปแซงเขานะอะไรเงี้ยนี่ก็คือ team order ไง คือรู้อยู่ว่าแซงได้แต่ก็คืออย่าพยายามไปแซงเขา สมมุติว่ามัน ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลุ้นแชมป์โลกในส่วนหนึ่ง หรือจะได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นก็แล้วแต่ยังไงก็คือเป็นไปได้อย่าพยายามไปแซงเขาอย่าพยายามไปใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือออเดอร์อีกประเภทหนึ่งออเดอร์หมายถึงอะไรก็ได้นะครับที่ วางไว้ว่าให้นักแข่งเนี่ยไม่ต้องโชว์ศักยภาพอะไรเต็มที่นักหรือให้นักแข่งเปิดโอกาสให้คนนั้นคนนี้ นะครับนี่แหละนี่ก็คือเป็นออเดอร์ที่ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแกล้งหลงรอบแกล้งหลงโค้งแกล้งหลุดแกล้งล้มแต่แบบว่าเฮ้ยแซงได้อยู่ความจริงแต่อย่าแซงอย่าแซงไม่ให้แซงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ที่เรียกว่าในเรื่องของการวางยาที่เราพูดกันบ่อยๆหมายความว่าไงหมายความว่าเขาอาจจะไปทำอะไรกับรถ นะครับให้มันมีปัญหาหรือให้มันอะไรตรงนี้ ถามว่า ทำได้ไหม เราก็คุยกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย ใครๆมันก็ทำได้หมดแหละฮะจริงๆอย่างเรายังปล่อยลมรถเพื่อนได้เลยนะฮะเราแกล้งกันถูกไหมแล้วมันก็ไม่รู้หรอกว่าใครปล่อยของมันใช่ไหมล่ะ มันจับมือใครดมไม่ได้ แต่ประเด็นต่อมาก็คือ ในเมื่อทำได้เขาจะทำไหมอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ผมจะไม่ก้าวล่วงเข้าไป นะฮะ ได้ไม่ได้ก็คือแล้วแต่นะครับแต่เรื่องทำสามารถทำได้ไหมทำได้หมายถึงว่าวิธีการที่จะทำช่องทางที่จะทำทำได้แต่เขาจะทำไหมนั่นอีกกรณีหนึ่งอีกเคสหนึ่งแล้วกัน นะ ซึ่งสิ่งนี้ผมเห็นแฟนๆของ Martin หลายๆคนก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยว่าเอ๊ะนะครับพี่ปุ้ยครับเขาจะโดนแบบนั้นหรือเปล่า ผมก็ได้แต่เอาเรื่องเดิมเรื่องเก่ามายืนยันแหละนะครับว่า ทางทีมบอสเขาก็บอกทีมบอสในที่นี้ก็คือเป็นเปาโลเซียบติเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกอยู่ในจุดสูงสุดของ ตรงนี้ หมายถึงว่าแกเป็นผอ. ฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตของ Ducati เขา ดังนั้นก็คือ ถ้าไปถาม คนที่เป็นผู้จัดการทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้คำตอบอีกอย่างหนึ่ง นะฮะคือเขาไม่ได้ว่าคุม Ducati โดยทั้งหมดไง ถ้าไปถามดาวิดทาโดซี่แกก็ เคยพูดนะว่าต้องดูก่อนว่าคะแนนมันออกมาเป็นยังไงถึงจะตอบได้ว่ามีไม่มีถ้ามันจำเป็นก็อาจจะมีอะไรแกก็จะพูดไปอย่างงี้เพราะว่าแก คุม Factory นะครับแกคุม Factory แม้จะใส่เสื้อสีเดียวกันก็ตามนะฮะแต่เปาโลเซียเบติเนี่ยก็คือ ดูแลเป็นผอ.ฝ่ายกีฬาของ Ducati หน้าที่มันอาจจะสายตรงมันอาจจะต่างกัน นะฮะมันอาจจะต่างกัน ก็คือถ้าเป็น หัวหน้าทีมอย่างนี้นะครับจะพูดเป็นหัวหน้าทีมเป็นผู้จัดการทีมนะก็คือดาวิเดทาโรซี่ก็จะต้องไป ชนกับ จิโน่บอซอย นั่นคือผู้จัดการทีมพลาแม็ก มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเปาโลเซียบติก็ต้องไปชนกับนายใหญ่ของทีมพลาแม็กนั่นก็คือ เปาโลเหมือนกันเปาโลแคมปินอตติ นะครับคุณลุงตัวอ้วนทรงผมเท่ๆเท่ๆหน่อยนะครับขาวๆหน่อยนั่นแหละ เขาก็จะมาชอบมาคุยมากอดเอวกอดคอกันบ่อยๆสองคนนี้นะครับสองเปาโลเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับมันก็เลย ถ้าจะฟังคำถามเนี่ยไม่ใช่ถ้าจะฟังคำตอบจาก2บอสเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกสงสัยเอ๊ะทำไมพี่ปุ้ยทำไมเปาโลแกถึงพูดแบบนี้ถามกี่ครั้งแกก็จะพูดโดยรวมแบบนี้ก็แกไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่ดูแล Factory เหมือนกับ ทาดอสซี่ไง แกอยู่ในจุดที่สูงกว่าที่ในภาพรวมแกก็ต้องพูดไปแบบนั้น ก็สิ่งที่แกบอกก็คือมันไม่มีเราปล่อยให้เขาได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่แฟร์ๆให้ยุติธรรมที่สุดอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า จะ เรียกว่าล็อกกันไว้เนี่ยแล้วเขาจะสนับสนุน Martin ทำไมอันนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วมันก็มีน้ำหนักมากนะฮะ ว่าโอเคถ้าผมกลัว Martin อย่างเงี้ยแล้วผมจะไปมอบสเปครถโรงงานให้เขาได้ทำไม หรือผมจะไปสนับสนุนก็คือต้องยอมรับนะครับว่า Ducati เขาเปิดกว้างมากๆครับ เปิดกว้างมากๆโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยว่าการอัปเกรดต่างๆนะฮะเรื่องของการ support ทั้งองค์ความรู้ทั้งอะไรต่างๆทั้งทีมหลักทีมรองทีมอิสระเนี่ยเขาจัดให้ได้เต็มที่เลยนะครับโดยที่เรามองเนี่ยเรายังดูไม่ออกเลยนะครับว่า เขา รักทีมนั้นทีมนี้ไม่เท่ากันนี่หว่าอะไรเงี้ยเขามีอคติกับตัวนี้คือแทบจะไม่มีนะครับ มองแล้วเขาแบบว่าส่งเสริมนักแข่งสนับสนุนผลักดันเต็มที่ ดังนั้นสิ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็นะฮะเป็นสิ่งที่ยืนยันในคำพูดของแกชัดเจนนะฮะว่าโอเคนะครับทุกคนก็ต้องแฟร์เพียงแต่ว่าแกก็ย้ำว่า อย่าไปสู้กันเองจนที่แบบว่าทำให้ มันเสียหายทั้งทีมแกก็ยกตัวอย่างนะครับในสมัยที่โดวิ นะครับกับทางอังเดียเอียนโนเน่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น2ดาวรุ่งของ Ducati ในยุคหนึ่ง แล้วพวกเขาก็สู้กันเองนะครับสุดท้ายก็คือไปกวาดกันล้มอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าภาพนั้นมันยังติดหัวเขาอยู่เลยเขาไม่อยากจะให้มี moment อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าสู้กันแบบไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรเลยนะครับแบบนั้นอันนั้นก็ไม่เอานะก็คือพยายามจะบอกว่า สู้กันได้เพียงแต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของการ safe นะครับคือเราอาจจะไปล้มเองหรือ ไอ้ล้มเองเนี่ยยังพอเข้าใจพอให้อภัยได้แต่ไปล้มคู่นี่นะฮะอดเลย เห็นไหมฮะ แล้วก็มามองอีกเรื่องหนึ่งว่าทำไม ถึงเปาโลถึงอยู่เหนือไปตรงนั้นแล้วความคิดเห็นทำไมถึงไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบใส่กับทาดอสซี่ก็เพราะว่าในตอนนี้ Ducati Factory นะครับที่ดูแลโดยทาดอสซี่เนี่ยก็ คะแนนมันตามไม่ทันอยู่แล้วล่ะประเภททีมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอเนียบาสเตียนินี่นั้นเจ็บไปนานมากฮะ มันเหมือน Pecco ก็แบกนะครับแบก Ducati อยู่คนเดียว แต่ในขณะที่ปราแม็กนั้นนะครับซึ่งในตอนนี้ก็คือพวกเขาก็คงจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดเพราะว่านักแข่งไม่ได้บาดเจ็บพักยาวอะไรขนาดนั้นนะครับแทบจะไม่ อย่าง Martin นี่ก็คือไปถูกมาร์คมาเกสเนี่ยชนเข้าอะไรเงี้ยแม้ว่าจะบาดเจ็บในช่วงแรกๆสนามแรกเนี่ยแต่สนามต่อมาเขายังคงลงสนามได้ถูกไหมฮะ แต่นั้นก็คือทั้ง Martin แล้วก็ แม้ว่าซาโก้เราจะมองนะครับว่าเขายังไม่ชนะก็จริงแต่ทุกคนนะครับอย่าลืมว่าซาโก้ก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมของตัวเองนะครับก็ยังอยู่ใน ยังไม่ได้หลุดจาก top 10อ่ะแต่นั้นก็คือมันก็เก็บคะแนนช่วยกันไปเรื่อยๆในแบบนี้ในขณะที่ Pecco เก็บอยู่แค่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวมันก็ไม่พอแล้วใน ปีนี้มันมี sprint มีอะไรด้วยไงฮะก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ย ทีมโรงงานเนี่ย ก็คงจะเสียนะครับก็คงจะเสียประเภททีมเนี่ยให้กับพราแม็กไปแล้วล่ะเพราะพราแม็กนี่แข็งแกร่งเหลือเกินหรือแม้กระทั่ง VR46 ทีมนี้ก็ถือว่าทำผลงานโดยรวมได้ดีฮะ ก็เก็บคะแนนช่วยกันได้ดีเพียงแต่ว่าในตอนนี้ก็นักแข่งทั้งคู่อาจจะบาดเจ็บอยู่อะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะเอานะครับก็ถามว่า ในจากนี้ไปเนี่ยนะครับ Martin กับ Pecco เนี่ยเขาจะนะครับอยู่ในการต่อสู้ที่แบบว่าเข้มข้นขนาดไหนอย่างไรกันบ้างเนี่ย ถ้าเป็นในรายของ Pecco ผมว่าเขาค่อนข้างที่จะสงบคำว่าสงบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะนิ่งกว่า Martin นะสงบในที่นี้หมายความว่าเขาคล้ายๆว่าอาจจะยังกังวลนะครับเลยเขาเลยเน้นความชัวร์ แบบชัดเจนโดยเฉพาะในญี่ปุ่นนะครับใน หลายๆครั้งที่เราได้เห็นนะฮะว่าเขาพยายามที่จะเรียกว่า รัดกุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งบางคนรู้สึกไม่ค่อยถูกใจเพราะว่า มันควรที่จะบู๊ที่จะดุดันหรือว่าควรที่จะอะไรกว่านี้ไหมด้วยความที่อาจจะล้ม high side มาหนักๆนะครับที่คาตาลุญญายังฝังใจอยู่เลยใช่ไหมล่ะแล้วก็เจอ Martin สวนเอาสวนเอาในแต่ละสนามแต่ละ race เนี่ยนะครับจนคะแนนไล่จี้เนี่ยก็เลยอาจจะเหมือนแบบว่าช็อตๆไปนิดนึงรวนๆไปนิดนึงนะฮะ แต่ Martin นี่เหมือนกำลังได้ใจเหมือนกำลังจะ ใช้คำไหนดีล่ะ คือประมาณว่าทำทุกอย่างก็ได้นะครับเพื่อที่จะขึ้นหัวแถว นะฮะพยายามที่จะทำทุกสิ่งอย่างซึ่ง โอเคนะครับบางจังหวะบางทีมันก็หวาดเสียว นะฮะก็คืออย่าง จังหวะการเบียดควาตาราโร่หรือว่าจังหวะการหลุดออกไปแล้วกลับเข้ามาจังหวะอะไรต่างๆคือโอเคมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในเกมแหละตราบใดที่สจวตเขาไม่ได้มาตั้งความผิดอะไรเนี่ยก็คือสามารถทำได้ แต่นะครับผมพยายามจะบอกว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปของ Martin ก็คือเขาเกลี้ยกล่อมมากขึ้นเขาดุดันมากขึ้นในอีกมุมหนึ่งถ้าจะพูดให้มัน soft ก็คือเหมือนเขามีความตั้งใจมากๆจริงๆที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่หน้า Pecco หรือขึ้นไปเอาหัวแถวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเบียดกันใน pit จังหวะการออกมาจังหวะการชิงเข้าไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยมันเห็น ชัดเจนเลยนะครับว่ามัน เรียกว่ามีความเกรี้ยวกราดมีความดุดันความบู๊มากๆในขณะที่ Pecco เนี่ยจะค่อยๆถนอมค่อยๆเป็นไปตรงนี้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้มันเป็นแรงส่งมาถึง Pecco นั่นแหละ ก็คือ Pecco เขาจะมีมุมหนึ่งนะฮะที่ เวลาที่จะรับกับความกดดันจริงๆเนี่ย บางทีเขาก็ทำได้ดีมากจนน่าเหลือเชื่อฮะ แต่บางทีเขาก็ทำแบบจนเราคิดว่ามันพลาดได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยว่านักแข่งเขาจะยังไงผมไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนักแข่งผิดนะผมย้ำตลอดทุกคลิปเลยถ้าเวลาไหนที่เราคุยเรื่องของ team order เนี่ยก็คือ นักแข่งทุกคนโดย basic เลยนะผมย้ำเลยนะครับแทบทุกคนละโดยเฉพาะทั้ง Pecco ทั้ง Martin เนี่ยนะฮะ เขาจะ ต่อต้าน team order Pecco แสดงจุดยืนหลายครั้งหลายคราวนะครับหรือแม้กระทั่งตั้งแต่ปี 2021 แล้วแม้ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ากี่กรณีนะครับที่ Ducati พยายามช่วยเหลือเขาเนี่ยแต่ก็ต้านความแรงของควาตาโรไม่อยู่จริงๆในตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ แชมป์ตกเป็นของยามาฮ่าไปเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคนะครับเขา ไม่ยินดีกับตรงนี้นะฮะที่จะมี team order เขาอยากจะให้นักแข่งทุกคนสู้ด้วยศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่จริงๆนั่นก็คือเป็นความเห็นของนักแข่ง ซึ่งนะครับนักแข่งก็เป็นแค่ลูกจ้างคนหนึ่ง ถูกไหมฮะเป็นแค่ลูกจ้าง ก็คือถ้าออเดอร์คำสั่งเข้ามาแบบไหนแล้วจะฝืนจะอะไรได้ไหมอะไรอย่างนี้นั่นก็คือเขาจะกล้าทำหรือไม่กล้าทำยังไงก็คือลองละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็ไปลุ้นหน้างานกันจริงๆนะครับว่าเหตุผลมันจะออกมายังไงมันจะฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็มีบางคนนะครับบอกว่า Martin เนี่ยนะครับไม่ต้องไปสนใจหรอก ก็คือเอาแชมป์โลกได้ต้องเอานะครับก็คือ มีหลายๆคนที่ผมเห็นในคอมเมนต์นะว่าสนับสนุนอยากให้ Martin ไปฮอนด้า <laughs> นักแข่งทุกคนนะครับถ้าเลือกได้ก็คืออยากจะขึ้นทีมโรงงานทั้งนั้นแหละอยากจะขึ้นทีมใหญ่ทั้งนั้น เพราะว่าเป็นในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าจ้างค่าตัวเป็นในเรื่องของโอกาสอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับทีมที่ใหญ่กว่า มันก็ย่อมนะครับส่งผลดีกับเรานะครับในหลายๆด้านอะไรทำนองนี้ไงแต่นะครับ Martin เองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าเป้าหมายของเขาก็คือทีมโรงงาน หมายถึงว่าทีม Ducati นี่แหละฮะ ดังนั้นการที่เขาชนะได้เนี่ยนะครับสามารถที่จะล้ม Pecco ได้และเป็นแชมป์โลกได้ในที่สุดเนี่ยเขาก็เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทีมโรงงานคงจะไม่ปฏิเสธเขา ถ้าปีที่แล้วเนี่ยทำไมเขาโดนปฏิเสธทุกคน ต้องเข้าใจนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรแล้วเคืองแทน Martin ว่า เอาเลย Martin เขามองข้ามนายปีที่แล้วเขาไม่เลือกนายอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากให้อคติกับตรงนั้นว่าอะไรเพราะว่าทำไมเขาไม่เลือก Martin เพราะว่า Martin คนนี้ เมื่อตอนนี้กับ Martin ปีที่แล้วเนี่ยคนละคนกันนะฮะ Martin ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าบู๊แหลกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ล้มก็หัวแถวไม่หัวแถวก็ล้มอะไรเงี้ยก็เลยทำให้บาสเจนี่ผู้ซึ่งนิ่งกว่าชัดเจนผู้ซึ่งมีคะแนนผู้ซึ่งชนะกว่ามากกว่าชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจนะครับที่เขาจะดันบาสเตียไป แต่พอมาในปีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าอนาคตในปี 2025 ถ้าเขาจะดัน Martin ขึ้นทีมโรงงานก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าผลงานมันก็ฟ้องอยู่เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นไปในแบบนี้ก็ ผมก็เชื่อนะครับว่าเขาก็ให้โอกาสตามผลงานนั่นแหละ ให้โอกาสตามผลงานใครทำดีก็ได้อยู่ต่อหรือว่าได้ถูกดันขึ้นไปในสายในทีมที่มันใหญ่โตขึ้นหรือว่ามีค่าเหนื่อยค่าตัวอะไรเพิ่มขึ้นในแต่ละปีอะไรอย่างนี้ไงใครที่ผลงาน drop ผลงานด้อยลงก็อาจจะถูกพิจารณานะครับว่าควรจะพัก หรือว่าควรจะขยับสับเปลี่ยนตัวอะไรยังไงนั่นก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งที่เราพบเจอกันได้นะครับในแต่ละทีมของ MotoGP กันเนาะอ้าวก็นะครับในสุดสัปดาห์นี้นะฮะมาโก้เบเจกี้ขอเล่าเรื่องของเจ้าเบสหน่อยนึงนะครับได้ข่าวมาว่า ก็เขาจะไปอยู่นะครับเขาจะเดินทางไปอินโดนีเซียอยู่โอ้โหผ่าตัดยังไม่ถึง48ชั่วโมงเลยเนี่ยแต่จะไปดูก่อนนะฮะไปดูก่อน ก็ทั้งลูก้ามารินีทั้งมาโก้เบเชกี้นะครับ คนเจ็บไหปลาร้าเหมือนกันไหปลาร้าหักเหมือนกัน แต่คนละกรณีนะครับอีกคนหนึ่งอยู่ในสนามแข่งอีกคนหนึ่งอยู่ในสนามซ้อมนะก็จะไปอยู่เพราะว่าส่วนต่างคะแนนของมาโก้เนี่ยมัน54แต้ม53 54แต้มใช่ไหมแต่นะครับก็ถ้าลงไม่ได้หรือจะลงได้แล้วก็ไม่ฟิตพอเนี่ย ยังไงเสีย Martin กับ Pecco เนี่ยคงจะได้ใส่เดี่ยวได้ battle ได้อะไรกันอยู่ตอนนี้ก็ต้องวางแผนการขับดีๆนะครับเพราะว่า Martin ก็แกร่งเหลือเกินในตอนนี้ในขณะที่ Pecco เองความกดดันเหมือนจะมาที่เขามากกว่าจะเป็น Martin มากกว่าจะเป็นพลาแม็กนะครับก็มาดูนะครับว่าทางผู้บริหารเขาจะจัดการเขาจะวางอะไรออกมากันยังไงในการให้มันต่อสู้กันในแบบนี้นะครับทุกคนเนาะเอาโอเคนะครับฝนกันมากันแล้วนะครับทุกคนผมก็คงจะพูดไปเหม่อๆไปในตอนนี้ขอไป วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะครับตั้งแต่ดู F1 ตี 2 กว่าๆในเมื่อคืนนี้กันเนาะวันนี้คงจะรีบมาทำคลิปแล้วก็นอนให้มันเร็วกว่าเดิมสักหน่อยนึงรักษาสุขภาพด้วยครับฝนมาแล้วสวัสดีฮะ